แม้ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะประทับอยู่ที่สาวัตถีเชตวัน คนอื่นก็กล่าวคำของพระองค์ได้ในที่อื่นๆ ก็ยังคงเป็นคำของพระองค์ ไม่ว่ายุคใดสมัยใดนะคะ คำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เปลี่ยนไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็กล่าวถึงธรรมะ กล่าวถึงคำของพระองค์ เพื่อให้มีความเข้าใจที่ถูกต้อง
ท่านอาจารย์ครับแต่ถ้ากล่าว คำของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าคือกล่าวตามธรรมะตามวินัยที่เป็นศาสดาแทนพระองค์แล้ว แล้วก็ ไม่มีคนเขาฟังนะครับท่านอาจารย์ คือเขาไม่ฟังคนที่ฟังก็ฟังไป
สมัยโน้นก็คงเหมือนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ทุกกาลและสมัย คนฟังก็ฟัง คนไม่ฟังก็ไม่ฟัง จะไปทำอะไรได้
แต่ว่าสมัยก่อนมีผู้ฟัง
ค่ะ
เยอะกว่าสมัยนี้แน่นอน
ค่ะ แล้วสมัยนี้ต่อไปก็จะน้อยลงทุกที ถ้าไม่มีการที่จะทำให้คนได้เข้าใจ ตามกำลังความสามารถ เพราะว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้เลย เปลี่ยนบุคคลต่างๆไม่ได้ ไม่ว่ากาลสมัยไหน แต่เกิดมาแล้ว คิดถูก อะไรถูกอะไรผิด สมควรหรือไม่สมควรนะคะ พูดถูก พูดสิ่งที่จริงและมีประโยชน์ แล้วก็ทำถูกต้องด้วย เกิดมามีประโยชน์มาก เพราะเหตุว่าได้ทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ ใครจะฟังมากฟังน้อย ใครจะไม่เห็นอย่างที่สมควรที่จะเข้าใจให้ถูกต้อง ก็เรื่องของบุคคลนั้น แต่ทุกคนทำ ในสิ่งที่ถูกต้อง ถึงพูดก็พูดเรื่องจริงที่เป็นประโยชน์ที่ถูกต้อง คิดก็คิดในทางที่ถูกต้อง ไม่ผิดแน่นอน แล้วก็เป็นผู้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วย แล้วไม่เดือดเนื้อร้อนใจ ข้อสำคัญที่สุดคือไม่เดือดเนื้อร้อนใจเลย เพราะรู้ว่าเป็นธรรมะซึ่งเป็นอนัตตา แต่มีหน้าที่ที่เป็นชาวพุทธนะคะ คือเห็นว่าชีวิตนี้มีค่า นอกจากตนเองจะได้ศึกษาธรรมะ เข้าใจธรรมะ อบรมเจริญปัญญาแล้ว ยังสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วย เพราะฉะนั้นจะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลนะคะ เราเป็นมิตรที่หวังดีนะคะ ไม่สำคัญว่าใครจะรักจะชังจะโกรธจะเกลียดจะว่าอย่างไรก็ตาม แต่ว่าพระธรรมคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ควรกล่าวไหม ควรเปิดเผยไหม ควรทำให้เจริญรุ่งเรือง เพราะมีคนเข้าใจเพิ่มขึ้นไหม ก็จบหน้าที่ของชาวพุทธ การทำประโยชน์ให้คนอื่น นั่นคือการทำประโยชน์ตน ขัดเกลากิเลสของตนเสียสละ สามารถที่จะทำให้คนอื่นได้ทุกอย่าง ไม่สนใจใครจะรักจะชังจะกล่าวว่ายังไงก็แล้วแต่ แต่การศึกษาธรรมะเพื่อขัดเกลากิเลสนะคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นความดี ขณะนั้นนะคะ เป็นการสละกิเลส